สวัสดีจ้า ยายยอฝนจะตกแล้ว จะพามาดูสวน ป่าดูดิฝนมาแล้วฝนจะมาแล้วพี่น้อง ตรงมืดมาแล้วตรงมืดมาแล้วมืดมาแล้วฝน ท้องฟ้ามืดมาแล้วไป เข้าบ้านแล้วค่ะ ฝนมืดมาแล้วฝนมืดมาแล้วเอาเขาบอกพริกไปไหนเนี่ย มะม่วงเราจะปลูกมะม่วง เดี๋ยวดูปลูกมะม่วง โอ้ยฝนลงเม็ดแล้ว แอบกันแอบกันแอบกันแอบในป่า แอบในป่าจ้ะฝนตกแล้วฝนตกแล้วจะมาปลูกบักม่วงพี่น้อง ม่วงตัวนี้ ท่านนี้ปลูก ฝนกำลังที่ตก เดี๋ยวจะแอบกันเด้อ ฝนจะมาแล้วจ้ะฝนจะมาแล้วจ้ะ ฝนจะมาแล้วไปกันเด้อจ้า